แรงมากนะครับ สองตัว ตะวันรีวิวสวัสดีครับ สำหรับเครื่องบินที่ใช้ duct สองตัวนะครับ เช่นเหมือนเครื่องบินเจ็ตเนี่ยที่ต่อ duct ซ้ายกับ duct ขวา เราจะต่อชุดไฟเข้ากับตัว duct ยังไงมาดูกันนะครับ เราก็ เริ่มต้นที่มี duct สองตัวก่อนนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ซึ่งจะต้องเป็นสเปคเดียวกันแล้วก็ เค วี เท่ากัน มีแบตเตอรี่หนึ่งก้อน มี Speed Control Receive แล้วก็ Remote Control นะครับเราจะต้องมีสายเพิ่มมาอีกสามเส้นนะครับ เส้นหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งออกสอง หัว banana ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ ส่วนด้านนี้เป็นตัวเมีย สองตัวนะครับ ทำอย่างนี้มาสามเส้น มาดูวิธีการกันนะครับ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ Speed Control นี้ก่อนนะครับ มันจะมีสายอยู่สามเส้นนะครับ เราก็ต่อเส้นที่หนึ่ง นะครับ ต่อเข้าไป สมมติผมเอาตรงกลางเนี่ย ต่อเข้าไปตรงนี้ปั๊บ มันจะมาสองเส้น เราก็ดูที่ดักแฟนเนี่ยมันจะมีสายที่เป็นสามสีอยู่แล้ว คือสี ดำฟ้าแดง อันนี้ก็จะเป็น ดำฟ้าแดงเหมือนกันนะครับ เราเลือกเอาก่อน สมมติผมเอาเลือกกับสีฟ้าของตัวที่หนึ่งนะครับ ต่อเข้าไปที่ตัวที่หนึ่ง อันนี้เราก็ไปต่อสีฟ้าของตัวที่สอง เส้นถัดไปนะครับ เราก็ต่อกับเส้นไหนก็ได้จาก Speed Control นะครับ แล้วเราก็เลือกเอาเข้าสีแดง ของดักตัวที่หนึ่ง แล้วก็ต่อเข้าสีแดง ของดักตัวที่สอง สุดท้ายนะครับ อีกเส้นหนึ่งเราก็ต่อ Speed Control ไปเข้าสีดำของดักตัวที่หนึ่ง ดักตัวที่สอง อ่า ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอต่อเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราเอาสายอีกเส้นหนึ่งจากตัว Speed Control เนี่ยนะครับ ไปต่อเข้าที่ตัว Receive ช่องสาม นะครับ ของ Futaba เนี่ยจะต้องเอาสีดำลงล่าง เรียบร้อยนะครับ พอต่อเสร็จเรียบร้อยเตรียมทดสอบนะครับ เราก็เปิดตัว Remote Control ขึ้นมานะครับ เช็คตัวนี้ให้อยู่ล่างสุดนะครับ แล้วก็ต่อแบตเตอรี่เข้าไป เอาละเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาฐานมาตั้งไว้สักตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะใช้มือจับ อันนี้ก็ใช้โฟม ห้า มิลมาดัดโค้งธรรมดานะครับ เอาไว้สำหรับวาง มันจะได้ดูสวยและเหมือนจริงนะครับ อ่า เดี๋ยวจะถือตัวนี้เป็นตัวเทสนะครับ ดูเอากระดาษมาวาง จะได้ดูว่ามันปลิวถูกทางไหมนะครับ ถ้าถูกทางลมต้องไปทางนี้ ลมผิดทางไปอยู่ด้านนี้ เอาด้านหน้านะครับ อ่า ถ้าผิดทางอย่างนี้นะครับ ง่ายมากนะครับ กลับมาที่เส้นนี้นะครับ สลับเส้นไหนกับอันไหนก็ได้นะครับ สลับคู่หนึ่ง สมมติเอาอันนี้ออก แล้วก็สลับกับอันนี้แล้วกัน สลับกับอันนี้ อ่า เสร็จเรียบร้อย มาดูผลลัพธ์กัน กระดาษอยู่นี้นะครับ ลองเร่งดู เห็นไหม ถูกทางเรียบร้อยแล้วแรงมากนะครับ สองตัว อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นของจริง ลองดูกระดาษนะครับ ดูนี่นะ โอ้โห บินมันแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการต่อดักสองตัวเข้ากับชุดไฟสำหรับเครื่องบินที่มีเจ็ตสองด้านซ้ายขวานะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะไปเล่นกันด้วยความสนุกสนานเลยนะครับ TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ